มาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ลาบพี่น้อง ลาบงัวพี่น้อง มากินกับต้นหอมพี่น้อง แล้วก็ผักชีพี่น้อง มีกระเทียม มีบักพริกพร้อมพี่น้อง มาครับ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง แกะคาวหน่อยพี่น้อง โอ้ จวดพี่น้อง มาพี่น้อง กินนำกันครับ พี่ลาบพี่น้อง ลาบไปได้โดนเติบแล้วพี่น้อง สีมันเริ่มนี่แหละ บ่แดงคือเก่าแล้วครับ นะครับ ตักพี่น้องคุยใส่เลยครับ กินต้นเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง ปุ่มได้เลยครับ ผักหลาย ทั้งแซ่บ แซ่บๆพี่น้อง